ชีวิตลูกแย่เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อป่วยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขาทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อป่วยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักทีให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้จากชีวิตตัวลูกเป็นสีสาคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะ และ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้า มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ เมื่อคืนอีหลาน้อยได้ทำการอยู่ที่จังหวัดยะโสธรนะคะ ที่ผ่านมานะคะการมาเว้าเรื่องเล่าวของความน่าฮักน่าแพงเนาะอีหลาน้อยทำหน้าที่ของเจ้าของเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่านะคะ และที่สำคัญก็คือบอสโจเพิ่นได้บอกเรื่องเล่าถึงเพิ่นได้ประกาศสี่เบอร์นะคะ ก็คือสามสี่สาวนะคะ ที่จะเป็นหน้าเป็นตาหรือว่าเป็นศิลปินที่มีคุณภาพในวงนะคะ แค่เพิ่นยกตัวอย่างมาสี่คนสี่สาวนะคะ แต่เพิ่นบอกว่าเอาอีหลาน้อย ยกไปก่อนเอามานั่งอยู่ข้างๆพ่อนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการแสดงนะคะ และที่สำคัญก็คือเพิ่นเองก็ได้ทำหน้าที่ของเพิ่นนะคะ มื้อนี้แอดเพชรเองก็สิมีอ่าช่วงท้ายนะคะ พี่น้องก็สิมีเพลงอีหลาน้อยครับกล่อมม่วนๆให้ฟังอีกจักน้อยหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ และที่สำคัญก็คือคืนทำการแสดงเมื่อคืนนี้ไอ้เพชรเองก็ได้เห็นความน่าฮักของอีหลาน้อยเนาะว่าจะเป็นไปหาแม่ <coughs> ไปหาแม่หน่อยนะคะ พี่น้องแม่หน่อยเองก็ให้พรหาพ่อพ่อโจนะคะพ่อโจก็ได้ให้พรก่อนขึ้นเวทีนะคะไหว้พระไหว้พ่อนะคะครบถ้วนและที่สำคัญก็คือเพิ่นไปให้กำลังใจพ่อนนท์เนาะพี่น้องพ่อนนท์เองก็คือพ่อใหญ่หรือพ่อของแม่เสี่ยนนท์นะคะ เพิ่นเองก็ได้ล่วงลับไปเพิ่นก็เลยบอกมาถ้าบอกลูกว่าเพิ่นสิเดินทาง เพิ่นก็ให้เบิ่งแล้วนะเพิ่นก็สิ ห่วงพ่อนะเบิ่งแล้วเพิ่นก็จับมือพ่อนะคะพี่น้องเป็นตาฮักเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้กำลังใจพ่อนนท์ไปนะคะถือว่าเป็นเด็กน้อยที่บอกเลยว่า มีความรู้สึกที่ เป็นผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมีความน่าฮักน่าแพงในตัวอยู่ทุกเวลาสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่อยากจะมาเว้าสู่พ่อๆแม่ๆฟังจากเล็กจากน้อยนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเป็นความน่าฮักน่าแพงที่อีหลาน้อย ได้แสดงออกกับคนรอบข้างนะคะ เป็นเรื่องเล่าวที่บอกว่าคือจังเนี่ยคือจังพ่อนนท์นี่เพิ่นสิไป นอนคืนหนึ่งนี่เพิ่นบ่ได้มาเห็นลูกนี่ เป็นความรู้สึกที่บอกเลยว่าเราขาดอีหยังสักอย่างแน่นอนเนาะเป็นความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดอยาก อยากจะแสดงความคิดเห็นว่าพ่อนนท์สิมีความรู้สึกจังไดกับอีหลานะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฮู้นะพี่น้องเนาะเห็นอีหลาน้อยเพิ่นไปจับมือพ่อเพิ่นก็ คอยแข้งเอียงเว้ากับพ่อน่ะนะ ซึ่งเฮาอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่เห็นบ่ได้ยินนำดอกว่าเพิ่นเว้าอีหยังกันนะคะอยากให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาเนาะพี่น้องอยากฮู้ว่าลูกสาวเว้าอีหยังกับพ่อน่ะนะเนาะเพิ่นให้กำลังใจพ่อแบบใดยังไงนะคะท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้แอดเพนเองก็มีมาให้ฟังเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆเก็ดน่ารักน่ารักเนาะพี่น้องเนาะส่วนท้ายคลิปแอดเพนก็สิมีอีหลาน้อยอ่าขึ้นโชว์นะคะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตให้เบิ่งจักหน่อยช่วยค่อยติดตามรับชมนะคะส่วนมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะแอดเพนเองก็มีช่วง check sound อีหลาน้อยมีเพลงม่วนๆมาฝากเนาะพี่น้องเนาะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมแชร์ออกไปพิมพ์เข้าว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะส่วนท้ายคลิปก็คือบอโจน้องอุ๋งอิ๋งนะคะถือว่าเพิ่นเป็นนักร้องดังระดับโลกนะคะพี่น้องอนาคตก็สิมีเป็นตัวนำเอิ้นว่าเป็นพระเอกนางเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้เพิ่นสิเฮ็ดภาพยนตร์เพิ่นสิสร้างหนังให้พวกเฮาได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าที่มาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจังไดนะคะเชิญติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆสุขสุขคนนะคะ
ใจในสยามอยู่งามงามเมื่อนี้เพื่อน้ำตา ตาที่สองแม่น้ำโขงมันเอวา สาวของเสียบ่ยีคนรักลา ยืนเคียงข้างกันแม่ลา มีไม่หยอกผสมรอคอยทางคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิหากับภาพเป็นสีบ่ลงคอยตัวให้คอยน้ำตาลอย
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ